ทุกคนไม่น่ารีบบิดกันเล
หน้าเขาจะเพิ่งเสือก
ย ก็จริงเขามาอีก
เข้าไปห้องไงพี่
พี่โซ่เรารอตุ๋ยนะ
ได้น้องชาย อ๋อเอา
แตก
สอง สาม สี่เก็บหมด
โดนเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง
โอ้คนเดียวเว้ย
หน้าเขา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 
มันไม่กล้าข้ามแล้ว
ใช่อ่ะ
พี่ เคลียร์หน้าเขาหน่อย
แมนขับรถรับหน่อยแมน
แป๊บนึงเก็บสี่
แมนต้องรู้ว่าหลุยลำบาก
เคลียร์หน้าเขาก่อน
โอลิฟเก็บหมด
แน่ๆ
พี่เคลียร์หน้า
อีกแล้ว
เฮ้ยใครอยู่บ้านสองเฮ้ยขับรถมารับพี่หน่อย
เขาก่อน ไม่หน้าเขา
โอโซนขับรถมารับพี่หน่อยโอโซน
รับที่ไหนอะ
รับสามแยก
ไม่เอารับที่ไหนวะ
ครับพี่ทำอะไรครับ
ขี่ไปคือรถระเบิดอ่ะ
เออพี่ขี่ไปรถระเบิดเลยนะ
แม่งเก็บของแม่งเก็บของ ไปช่วยดูของช่วยดูของ
โอโซนเร็ว
ฮะ
เร็วมารับพี่ก่อน
ไม่รถที่ไหน
สองบ้านสองอยู่หลังบ้าน
ตาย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 
อ๋อหลังบ้านเหรอ
โอลิฟเขาเก็บหมดอีกแล้วนะครับ
ช่วยดูของเร็วช่วยพวกเรา
นะคะแตงหมด
ฮัลโหลช่วยดูของดิโอ้โหบอกให้ดูของ
ดูเดียวดูเดียว
ดูให้หมดดูให้หมดแล้วดิสเร็ว
วีวา
อิ่มแล้วอิ่มแล้วดิสแล้วนะ
โอโซนแม่วะ
วาวิวาวิ
กูได้
โอโซนนะ
วาวิวาวาวา
ตีศพเย็กกูได้แค่นี้วะ ใครได้เย็กทีแม็กก็ขอนะบอกเลย
ผมยังไม่ได้เลยได้เก็บไปชุดก่อนนะ
ดู ให้หน่อยดูให้หน่อยถ้ามีเด็กเด็กกับทีแม็กขอ ที่เหลือเอาเลย
วันหน้าขาวไว้สอง
แต่กล้าเก็บหมดอะ
โอโซนของเพียบเลยกลางถนนน่ะเห็นนะเห็นนะ
เออผมไม่เก็บผมเดี๋ยวก็
ที่สุดหาต้องนาน
ไปนี่
เฮ้ยขอรถดิขอรถดิ มีเด็กตีแม็กป่ะถอดแม็กให้หน่อยดิเร็วเร็วเร็วจะทำงาน
ไป
หน้าขาวมาสอง
อ๋อนี่ใน MI มีพี่
เอามาทิ้งเลยทิ้งเลยถ้ามีขอทีแม็กใส่เย็ก
ยิงหน้าขาวให้หน่อย
เนี่ยทิ้งแล้วเนี่ยพี่ผมทิ้งแล้ว
เออแล้ว
เต็มด้วยเต็มแล้ว
อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บแล้วหอยลุย หอยลุยเก็บแล้วมาที่เหลือมาไง ไม่มีแล้วใช่ป่ะไซก้ามีหนึ่งนัดเก็บได้
เรียกผมหายเรียกผมหายวะ หายพี่ เรียกเหลือสองอันวางหายไปไหนวะ โอ้ไม่มีเรียกใช้น่ะ
ไอเก็บดีเอ็กเพื่อนไปหรือเปล่า
ไม่มีเรียกใช้ไหน